สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมรายการ Creative Talk กันด้วยนะคะ โอ้ เปิดมาตะกุกตะกักเล็กน้อยนะคะ <laughs> ทะเลาะกับอุปกรณ์อีกแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าวันพุธที่ สี่ ตุลาคมนะคะ ตอนนี้คุณอยู่กับรายการ The Organice นะคะ รายการที่เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการนะคะ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆเลยนะคะ ให้ชีวิตคุณง่ายกว่าที่เคยนะคะ คุณอยู่กับโจ้ค่ะ ฉวีวรรณ คงโชคสมัยนะคะ โจ้เป็น Managing Director อยู่บริษัท อาร์ จี บี เจ็ดสิบสอง และบริษัท Creative Talk นะคะ บริษัท Creative Talk ก็คือบริษัทที่จัดงาน Creative Talk Conference หรือ ซี ที ซี นั่นเองนะคะ เราจะมาพบกันแบบนี้นะคะ ทุกวันพุธ แปดโมงเช้านะคะ เดี๋ยวเราจะอยู่กันประมาณ สี่สิบ นาทีถึง ห้าสิบ นาทีนะคะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องทางของ YouTube Facebook ของ Creative Talk ทักทายกันมาได้เรื่อยๆเลยนะคะ ระหว่างไลฟ์นะคะ เราร่วมกันจัดรายการนะคะ ร่วมพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์เนื้อหานี้นะคะ ถ้าคุณคิดว่าเป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วยนะคะ ตอนนี้เริ่มทักทายกันมาในช่องทางคอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ คุณฝน สวัสดีค่ะ คุณออทัมใช่ไหมคะ คุณออทัมน่าจะเป็นคุณอิสรา สวัสดีทีมงาน Creative Talk ด้วยนะคะ ตื่นแต่เช้ามานั่งเรียนหนังสือกันกับพี่โจ้ <laughs> รายการ The Organice นั่นเองนะคะ โอ้ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้ด้วยนะคะ ซึ่ง เอ่อ เหตุการณ์เมื่อวานช่วงเย็นก็ เอ่อ เป็นเรื่องที่มีการสื่อสารกันเยอะนะคะ อันนี้ก็ต้องมีความระมัดระวังในการแชร์ข่าวสารในการติดตามข่าวสารด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ เอ่อ ช่วงที่แชร์ข่าวกันมาเยอะๆ โจ้เองก็พลาดเหมือนกันเนาะ มีแชร์ข่าวที่พอแนบลิงก์ไปแล้วแนบเป็นลิงก์ผิด ปรากฏว่าในกลุ่มที่มีการสื่อสารกันก็มีการช่วยกันตรวจสอบด้วยนะ ว่า เออ อันนี้เป็นข่าวเก่านะ อันนี้ดูจะไม่ใช่เหตุการณ์นี้นะ หรืออะไรแบบนี้เราช่วยกันตรวจสอบก็ถือเป็นเรื่องสำคัญนะคะ โดยเฉพาะในช่วงเหตุการณ์ที่มีผลกระทบกับจิตใจมากๆเนี่ย นอกจากเราเสพอย่างมีสติ เราส่งอย่างมีสติ เราก็ช่วยตรวจสอบกันด้วย ก็เป็นเรื่องดีนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เดินทางอะไรก็เช็คสภาพอากาศอะไรกันดีๆด้วยละกันนะคะ มาค่ะ การสื่อสารนะคะ วันนี้เราอยู่ในหัวข้อนี้ค่ะ มาทวนหัวข้อกันอีกสักนิดนึงเนาะ ก่อนที่จะเริ่ม เราอยู่กับหัวข้อนี้ค่ะ ก็คือ Effective Communication นะคะ รู้ไว้คุยกับใครก็รู้เรื่องนะ อืม ทำไมถึงเลือกหัวข้อนี้มานะคะ ชวนคุณคุยแบบนี้ค่ะ เอ่อ เคยสังเกตไหมคะว่าจริงๆแล้วการสื่อสารมันดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวนะ เหมือนเป็นเรื่องภาพใหญ่ๆ อ่า ต้องเป็นคนเรียนนิเทศก่อนหรือเปล่า เป็นคนต้องพูดหน้ากล้องแบบนี้ หรือเป็นคนที่จะต้องคุยกับใครเยอะๆหรือเปล่า ถึงจะต้องมาสนใจเรื่องนี้นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการสื่อสารนะคะ ถือเป็นกิจวัตรหลักของเราในชีวิตประจำวันเลยนะ นอกเหนือไปจากการบริโภคอุปโภคแล้วนะคะ แค่ตื่นขึ้นมานะ การที่เราเป็นการสื่อสารมันมีสองทางใช่ไหมคะ ทั้งเป็นผู้ส่งแล้วก็เป็นผู้รับ ตื่นขึ้นมาจริงๆเราเป็นผู้รับแล้วนะ เป็นผู้รับสารแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะเริ่มสื่อสารออกไป เช่น อ่ะ ทักทายนะคะ อย่างเช้าขึ้นมา ลูกชายตื่นขึ้นมาก็ทักทาย Good morning สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้แม่จะจัดรายการนะ อ่ะ ลงไปทำกับข้าว คุยกับคุณแม่เป็นยังไงบ้าง เมื่อวานแผลเป็นยังไงเรียบร้อยดีไหมนะ แม่ก็ทักทายเรา เนี่ยการสื่อสารจริงๆแล้วเป็นเรื่องเบสิกพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นขารับหรือขาส่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับคนใกล้ชิดหรือว่าคนไกลตัวหรือว่าคนที่เราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเนี่ย การสื่อสารเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำในอยู่ทุกวัน แล้วก็แทบจะทุกเวลาเลยนะคะ แต่เคยเจอปัญหานี้ไหม คุยกับใครแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ คือไม่ใช่ไม่เข้าใจภาษานะ เราคุยในภาษาเดียวกัน แต่เขาไม่เข้าใจในความตั้งใจที่เราตั้งใจจะบอกเช่นเราตั้งใจจะบอกเรื่องนึง แต่เขาฟังแล้วเพี้ยนไปนะ คุยกับใครเข้าใจไปอีกอย่าง หรือบางครั้งเราอยู่ในวงสนทนานะ เขาคุยกันเรื่องอะไรแล้ว เอ๊ะ ทำไมเราเข้าใจอีกแบบ แต่เพื่อนที่นั่งในวงสนทนาเขาเข้าใจไปอีกแบบเหมือนกัน อืม อันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับการสนทนานะคะ วันนี้โจ้ก็เลยอยากจะคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ มันจะเป็นคำนี้นะ ก็คือคำว่า Effective Communication นะคะ จะเป็นเรื่องที่เราพูดคุยกันก็คือการสื่อสารอย่าง effective ก็คือมีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ เรามาดูกันสิว่าจริงๆแล้ว Effective Communication หมายถึงอะไรนะคะ โจ้ลองให้เป็นคำสรุปแบบง่ายๆนะ อืม Effective Communication นะคะ จริงๆ ถ้า ถ้าดูกันแล้วก็คือการคุยแล้วได้เรื่องแล้วก็คุยแล้วได้ผลนะคะ หมายความว่ายังไงบ้างนะ อ่ะ ลองนึกทบทวนตามนะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่เมื่อเช้าเราเพิ่งคุยไป ทบทวนดูว่าเมื่อเช้านี้เราคุยไปกับใครบ้าง แล้วลองดูว่าเรามี Effective Communication บ้างหรือยังเช้านี้นะ อย่างแรกก็คือคุยแล้วได้เรื่องนะคะ คุยแล้วสารไม่เพี้ยนนะ อย่างเช่นเมื่อเช้า อย่างยกตัวอย่างที่บอกไปก็คือ อ่ะ ได้เรื่องว่า Good morning นะ วันนี้เดี๋ยวแม่จะ เอ่อ มีจัดรายการตอน แปดโมงเช้า อันนี้คุยกับลูกชายยกตัวอย่างง่ายๆนะ คุยแล้วได้เรื่องนะ ลูกชายก็พยักหน้าครับ อ่ะ ได้เรื่องนะ เสร็จแล้วปุ๊บ ได้ผลไหม ตอนนี้ได้ผลนะคะ <laughs> คุณลูกชายรีบไปแปรงฟันนะคะ รีบทำเรื่องทุกอย่างที่คิดว่าจะมีเสียงดังเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เข้าห้องไปเรียบร้อย อ่ะ ได้การเปลี่ยนแปลงไหมคะ ก็คือได้การเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายก็คือโจ้ก็สื่อสารกับเขาเพื่อที่จะให้เขารู้เรื่องว่าแม่กำลังเตรียมตัว เดี๋ยวกำลังจัดรายการนะ แล้วก็อยากจะให้เขาเนี่ยอยู่ให้เข้าที่เข้าทางจัดตัวเองให้เรียบร้อย เพื่อที่ตอนจัดรายการเนี่ยเราจะได้เราจะได้มีสมาธินะคะ แล้วก็โฟกัสไปกับเนื้อหาที่จะถ่ายทอด แล้วก็ไม่มีเสียงรบกวนด้วยเนาะ อืม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆ คำอธิบายง่ายๆของ Effective Communication นะคะ ซึ่งจริงๆ เราอาจจะลองทบทวนดูก็ได้นะว่า เอ๊ะ อย่างเมื่อเช้า อย่างเมื่อวานนี้นะคะ เราเข้าออฟฟิศไป เราได้สื่อสารอะไรไปบ้างนะ ตั้งแต่เช้ากลางวันเย็น เราคุยไปเนี่ย ในแต่ละ message ที่เราคุยไปทั้งวันเนี่ย แต่ละ message ที่ส่งไปเนี่ย คนที่ได้รับเนี่ย เขาได้เรื่องอย่างที่เราตั้งใจไหม เขาได้ เอ่อ ทำตามสิ่งที่เราอยากต้องการหรือเปล่า ได้ผลอย่างที่เราคาดหวังไว้ไหม อันนี้คือคำนิยามง่ายๆของ Effective Communication นะคะ เมื่อเราเข้าใจแล้วนะว่า Effective Communication หมายความว่ายังไงเนี่ยนะ ลองทบทวนกันดูอีกทีว่าการที่เราจะสื่อสารออกไปแล้วได้เรื่องแล้วก็ได้ผลเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะ มันจะมีพื้นฐานตั้งต้นมาจาก empathy อืม การสื่อสารอย่างได้เรื่องและได้ผลที่ว่าเนี่ย ทำไมถึงเกิดจาก empathy ก็คือ empathy เนี่ยเป็นการที่เราสามารถเข้าใจนะคะ เข้าใจในระดับที่มีส่วนร่วมได้กับคนที่เรากำลังสื่อสารอยู่ใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเมื่อสักครู่นี้อีกสักรอบนะคะ ก็คือ เอ่อ เจ้า empathy ลูกชายนะ ที่เพิ่งตื่นงัวเงียขึ้นมานะคะ งัวเงียตื่นขึ้นมาแล้วก็เดินมองซ้ายมองขวา เราก็เลยคุยกับเขาสบตากับเขานะ ด้วยน้ำเสียงที่ เอ่อ เป็นมิตรนะคะ สวัสดีครับ Good morning อ่ะ empathy หนึ่งละ ก็คือเรารู้ว่าเขาเพิ่งตื่นงัวเงีย empathy ละ บอกว่า good morning นะ ใช้น้ำเสียงที่ เอ่อ เป็นมิตรกับเขานะคะ แล้วก็ทำให้เขาหันมามอง อ่ะ ทักทายเขาก็ต้องทักทายกลับ เพื่อที่จะบอกสารต่อไปอย่างเงี้ยนะ การสื่อสารแบบ Effective Communication มักจะมีส่วนประกอบอย่างหนึ่งก็คือ empathy เราเข้าใจว่าคนที่เรากำลังจะคุยด้วยเนี่ย อยู่ในสภาวะพร้อมหรือเปล่า เราควรจะเลือกใช้น้ำเสียงแบบไหนนะคะ แล้วก็มีอีกองค์ประกอบหนึ่งของ Effective Communication นะคะ นั่นก็คือ psychological safety นะคะ อันนี้ถ้าแปลเป็นภาษาง่ายๆก็คือ เอ่อ การสร้างพื้นที่ปลอดภัยนะคะ คือเวลาที่เราคุยกับใครแล้วเนี่ย เขารู้สึกเป็นมิตร เขารู้สึกปลอดภัยกับการพูดคุยกับเราเนี่ย เอ่อ การรับสารของเขาเนี่ยจะมีประสิทธิภาพ ก็คือเขาก็จะเปิดรับนะ ว่าเราจะสื่อสารอะไรไปกับเขาเนี่ย มันจะต้องเป็นสารที่มีประโยชน์ แล้วก็ทำให้เขารู้สึกปลอดภัยในการที่เขาจะตอบกลับมาว่า โอเค ได้ครับ เอ้ยไม่ได้ครับแม่ ตอนนี้อันดาท้องเสียมากเลย อันดาอยากให้แม่เข้าไปอยู่ในรูทีนตอนเช้าแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งจัดรายการได้ไหม มันก็จะมีการสื่อสารเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถึงตรงนี้นะรู้เราเรารู้แล้วนะคะว่า Effective Communication คือการสื่อสารที่ได้เรื่องแล้วก็ได้ผล แล้วก็มีองค์ประกอบของ empathy และ psychological safety เป็นส่วนประกอบด้วยนะคะ ทีนี้การสื่อสารที่ว่าเนี่ยนะเวลาที่เราจะสื่อสารออกไปเนี่ยนะคะทุกครั้งเราต้องเรามีคำนี้อยู่เสมอนะคะก็คือคำว่าคิดก่อนพูดเนาะเอ๊ะเราให้คิดอะไรบ้างล่ะที่บอกว่าให้คิดก่อนพูดนะมันมีอะไรบ้างโจ้มี checklist ง่ายๆนะคะอยู่ประมาณ สามสี่ เรื่องนะคะที่เวลาที่วันนี้ถ้าเราตั้งใจว่าเราอยากจะมี Effective Communication เนี่ยเราควรจะมี checklist อะไรบ้างนะคะเผื่อว่าจะให้ไปลองใช้ดูนะ เดี๋ยวโจ้เปิดสไลด์สักนิดนะคะโอ้ตอนนี้มีคนทักทายกันมาเยอะเลยเนี่ยแวะทักทายกันหน่อยสวัสดีค่ะคุณมณพัฒน์นะคะคุณภาคภูมิแล้วก็คุณเฉลิมชนนะคะอ่ะมาเรียนด้วยกันนะคะตอนนี้ถ้าใครที่ฟังอยู่นะขับรถไปอยู่นะคะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะตอนนี้ทีมงาน Creative Talk มี short note ไว้ให้ในคอมเมนต์ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยอ่ะมาต่อกันที่เนื้อหานะคะ Effective Communication Checklist นะคะวันนี้เราอยากจะมีการสื่อสารแบบมีประสิทธิภาพเนี่ยก่อนจะพูดออกไรออกไปนะคะเราควรจะมี checklist อะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยนะคะ เรื่องที่เราอยากจะบอกคืออะไร what นะอืมเช็คก่อนเลยวันนี้อยากจะคุยนะ what เราอยากจะบอกเรื่องอะไรนะคะอ่ะอย่างเมื่อเช้าบอกว่าอ่ะยกตัวอย่างเป็นเรื่องการทำงานบ้างดีกว่าเดี๋ยวจะตกอยู่กับ conversation ของโจ้กับลูกชายไปนะคะอยากจะบอกเรื่องอะไรนะคะเช่นอยากจะบอกว่าวันนี้นะคะอยากจะขอตัวกราฟิกของการไลฟ์นะบอกว่าไปคุยกับดีไซเนอร์เราอยากจะบอกเขาว่าเราอยากได้กราฟิกชิ้นหนึ่งนะคะ expectation นะคะเป็นข้อที่สองนะคะเราคาดหวังอะไรจากการบอกในครั้งนี้นะคะ เวลาไปคุยกับดีไซเนอร์เราบอกว่าอยากได้กราฟิกเพราะฉะนั้น expectation ก็คือเราอยากได้กราฟิกนะอ่ากราฟิกนี้เนี่ยจะเอาไปใช้เพื่อทำอะไรนะคะแล้วก็อยากจะใช้เมื่อไหร่อันนี้คือ expectation ที่เราอยากได้นะคะอยากได้ชิ้นนี้อยากได้เมื่อไหร่เราจะเอาไปทำอะไรนะคะอย่างที่สามก็คือ benefit คนฟังได้ประโยชน์ไหมเราได้ประโยชน์ด้วยไหมนะเออการสื่อสารนี้เราได้ประโยชน์สิเพราะว่าเราต้องการกราฟิกไปใช้นะคนฟังได้ประโยชน์ไหมต้องได้เพราะว่าเขาได้ทำหน้าที่ของเขาด้วยแล้วก็ได้รู้ด้วยว่าเขาจะต้องทำอะไรเมื่อไหร่นะคะสี่เวลานี้เหมาะสมไหมเอาเดินเข้าไปปรากฏว่า จะคุยกับ graphic designer เขากำลังประชุมอยู่ หรือเขากำลังติดติดสายโทรศัพท์ หรือว่าเขากำลังโฟกัสมากเลยจนเวลาไปทักเขาเนี่ยเขาไม่ได้ละสายตาจากจอคอมพิวเตอร์เลยอ่ะถ้าอย่างนี้ใช้เวลาที่เหมาะสมไหมคะ ไม่เหมาะเนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่จะไปคุยกับใครนะคะ what เรื่องที่เราจะบอกคือเรื่องอะไรนะคะ expectation เราต้องการอะไรจากเรื่องนี้นะคะ benefit คืออะไร แล้วก็เวลาเหมาะสมไหมเราต้องเช็คนะตัวอย่างของเอ่อการไปพูดคุยแล้วไม่ได้มี checklist นี้นะคะ ก็อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นบอกว่าอ่ะเดินเข้าไปหา graphic designer นะคะ ปรากฏว่าเดินเข้าไปก็ไปคุยเล่น ไม่เป็นไงวันนี้แต่งตัวโหเป็นสีมงคลเลยวันนี้ท่าทางเดี๋ยวจะได้ใช้งานตัวงานชิ้นนี้น่าจะต้องสวยแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมตกลงนี่ไปคุยเรื่องอะไรก็ก็ไม่มีอะไร แค่ไปทักทายใช่ไหมอ่ะโอเค ถือว่าเป็น checklist ว่า what ไปทักทายด้วยนะ benefit คืออะไรอืมเขาเพิ่งมาทำงานใหม่ได้ไม่กี่วันเนาะเขาเพิ่งเป็นพนักงานใหม่ benefit ก็คือเราอยากจะไป ice breaking เขาเนาะอ่าแล้วก็อันนี้เป็น expectation ใช่ไหมคะ แล้ว benefit benefit ล่ะเป็นยังไงบ้าง benefit เออเราก็ได้ทำความรู้จักเขานะ การที่เราพูดไปทักเรื่องสีเสื้อไป เราก็ได้รู้ด้วยเหมือนกันว่าเขาเป็นคนใส่ใจเรื่องของสีเรื่องของมูไหมอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่าแล้ว time มันใช่เวลาไหม time เนี่ยสำคัญเลยนะ เช็คมา สาม อย่างปรากฏว่า time มันไม่ใช่เวลาที่เขาอยากจะหันมาคุยด้วย เขากำลังปั่นงาน เขากำลังคุยกับทีมของเขาที่เขากำลังจะต้อง assign งานกันอยู่ เวลาไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุยไปได้เรื่องไหมคะ ก็อาจจะได้เรื่องนะเขาอาจจะรู้ว่า เอ้ยวันนี้ยายคนนี้เข้ามาทักคุยกับเรื่องสีเสื้อ แต่ได้ผลหรือเปล่าอาจจะไม่ได้ผลสักเท่าไหร่แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น checklist นะ ถ้าวันนี้จะต้องไปคุยกับใครเนี่ย ลองดูนะคะว่าเรามีเรื่องเหล่านี้พร้อมไหมครบไหมนะคะ กับสิ่งที่เราจะต้องไปสื่อสารในวันนี้นะคะอ่าทีนี้ถ้าอยากจะฝึกบ้างล่ะคะอ่าทีนี้คุณอาจจะเริ่มคิดว่าเอ้ย Effective Communication การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพมันมีประโยชน์มันมีผลดีเนาะอยากจะฝึกบ้าง อยากจะคุยให้รู้เรื่องนะคะ อยากจะคุยแล้วคนอื่นเข้าใจและเราเองก็เข้าใจด้วยเนี่ยมันก็มีวิธีการ practice หรือมี exercise เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ โจ้ลองหยิบมาสัก สี่ห้า ข้อ สัก สี่ ข้อแล้วกันนะ แบบที่คุณสามารถไปลองทำตามได้ง่ายๆเลยนะคะ วันนี้ไปลองฝึกข้อไหนบ้าง แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์มาแชร์กันบ้างนะคะอ่ะอยากจะลอง exercise อยากจะลองฝึกนะคะว่า Effective Communication เนี่ยเราจะเริ่มต้นทำได้อย่างไรนะคะ อย่างแรกเลยนะ exercise แรกวันนี้ลองทำนะคะ ฝึกตั้ง objective ให้การสื่อสารนะคะอ่ะด้วยการตั้ง topic นะคะ เช่น ให้นิยามของวันนี้ก่อนที่จะเริ่มสอนนะคะ ให้นิยามวันนี้ก่อนที่จะเข้า meeting แบบเนี้ยนะคะอ่ะวันนี้วันนี้เรากำลังจะเริ่มสอน Effective Communication exercise นะ บอกเลยว่า เอ้ย วันนี้จะต้องเป็น ที่สุดของการสอนนะ เพราะว่าวันนี้เราจะมีคนมาร่วมเยอะที่สุดตั้งแต่เราเคยสอนมานะคะ meeting นี้จะต้องเป็น meeting ที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เพราะว่าเป็น meeting แรกของ quarter ที่ สี่ ประจำปี สองพันยี่สิบสาม นะคะอย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดแรกก็คือลองตั้งชื่อให้สิ่งต่างๆที่เรากำลังจะทำในวันนี้อ่ะอย่างสมมติวันนี้จะต้องเดิน วันนี้เป็นวันที่มีทั้งหมด สี่ meeting วันนี้เป็นวัน สี่ meeting เนาะจะบอกว่าวันนี้เป็น mission four meeting วันนี้เป็น mission four day หรืออะไรแบบเนี้ยเป็นต้นนะคะ ฝึกตั้ง ฝึกตั้งประเด็นนะคะ เพราะว่าหัวใจสำคัญของการสื่อสารนะคะ ในข้อแรกก็คือบอกตัวเองให้ได้ว่าเรากำลังอยากจะสื่อสารอะไร เพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกรวบวันรวบประเด็นนะคะ ก็จะเป็นการ exercise ในเรื่องของการจับประเด็นได้ดีนั่นเองนะคะ อันนี้เป็น exercise ที่หนึ่งนะคะ ต่อมา exercise ที่สอง วันนี้ไปลองทำดูนะคะ ก็คือฝึกจับประเด็นหลักประเด็นสำคัญนะคะ สรุปสิ่งที่คนอื่นพูดให้จบในประโยคเดียวอ่ะอันนี้ตอนนี้ทีม Creative Talk กำลังฝึกเรื่องนี้แต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ ทีม Creative Talk ที่สรุปอยู่ในคอมเมนต์นะคะ ก็คือฝึกจับประเด็นหลักนะคะ นั่งฟังพี่โจ้มา สิบเจ็ด นาทีนะคะเอ๊ะมาถึงตรงนี้เนี่ยได้อะไรไปบ้างคะอ่าวันนี้หัวข้ออะไร หัวข้อ Effective Communication นะ พี่โจ้บอกว่า Effective Communication มีสองได้แฮะ ใครจำได้บ้างคะ ได้เรื่องกับได้ผลใช่ไหมอ่ะฝึกจับประเด็นหลักนะ ได้เรื่องได้ผล อืมวันนี้พี่โจ้ยกตัวอย่างของได้เรื่องได้ผลจากตัวอย่างอะไรใกล้ตัวบ้างคะอ่ะก็เป็นเรื่องพูดคุยกับลูกชายตอนเช้าใช่ไหมคะ เนี่ยอย่างเงี้ย เวลาฟังอะไรแล้วอย่าใจลอย ถ้าพูดง่ายๆนะ ฟังอะไรอย่าใจลอย ลองจับประเด็นเรื่อยๆนะคะ อย่างตอนนี้คุยกับเจ้านายนะ คุยกับเจ้านายมาได้สักห้านาที จับประเด็นซิ เอ๊ะห้านาทีผ่านมานี่ตะกี้เจ้านายพูดไปกี่เรื่องนะคะ agenda ก่อนเข้าประชุมเนี่ยมันเป็นตามไปตามนั้นไหมนะ ถ้าเราจะต้องเป็นคนทำ agenda ของการประชุมนี้เราจะ list อะไรออกมาบ้างอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะอันนี้ก็คือฝึกการจับประเด็น ทำไมต้องฝึกการจับประเด็นนะคะ เพราะว่า Effective Communication เนี่ยเราจะต้องมีการจัดลำดับสิ่งที่เราต้องการจะไปคุยกับเขาอะไรคือความคาดหวังของการสนทนานี้ใช่ไหมคะ เราก็จะจับประเด็น เราจะคอยเตือนตัวเองได้ด้วยว่าตอนนี้เราหลงประเด็นหรือเปล่า หรือว่าเราอยู่ในประเด็นตรงนี้นานเกินไปไหม เราควรจะ move ไปประเด็นต่อไปเมื่อไหร่ดีแบบนี้นะคะ ก็เลยต้องฝึกอย่างที่สองก็คือฝึกจับประเด็นนั่นเองนะคะ มาต่อมา exercise ที่สามนะคะเราจะฝึกมี Effective Communication นะคะ ไปลองที่ exercise ที่สามกันดูนะคะ Exercise ที่สามนะคะ เป็นการฝึกสะท้อนความเห็นใจนะคะ วันนี้เราลองมี Exercise ด้วยเรื่องนี้กันนะคะ ก็คือเพิ่มประโยค empathic ในการสนทนานะคะ ก็คือเพิ่มประโยคที่แสดงถึงความเอื้ออาทรนะคะ ความเห็นอกเห็นใจของฝ่ายสนทนานะคะ หรือว่าในช่วงของการฟังนะ อ่ะ อย่างเช่นวันนี้นะ โจ้ ยกตัวอย่างว่าเดี๋ยววันนี้โจ้มี meeting สอง meet สาม meeting นะ ช่วงบ่าย มี meeting ที่หนึ่งที่สามย่านมิตรทาวน์ ที่ที่สองนะ ไปที่พารากอนนะคะ ที่ที่ที่สามไปที่แถวสุขุมวิทอย่างเงี้ย อ่ะ พออธิบายไปเสร็จปุ๊บ ฝึกสะท้อนความเห็นใจ เช่น โห เดินทางลำบากเลยเนาะ นี่ถ้าจะต้องขับรถไป ขับรถไปหรือไป บี ที เอส คะเนี่ย อ่ะ อาจจะคุยเนาะ เป็นการบทสนทนาไม่ใช่แค่แคร์แต่สิ่งที่เราอยากจะพูด พูด พูด พูดไปหมดเนี่ย จริงๆแล้ว องค์ประกอบของ Effective Communication อย่างที่เราบอกก็คือมีเรื่องของ empathy ผสมด้วย ถ้าเราแสดงความ empathy เข้าไปด้วยว่า อ๋อ เราตั้งใจฟังเขาอยู่นะ อ๋อ มันเป็นแบบนั้นนี่เอง มันเป็นแบบนี้นี่เอง เธอคงเครียดเหมือนกันเนาะ เออ ถ้าเราเป็นเรา เราจะต้องเจอสาม meeting แบบนี้นี่ นึกไม่ออกเลยเหมือนกันว่า เอ๊ะ จะเอารถไปทิ้งไว้ตรงไหน หรือว่าจะต้องเริ่มเดินทางอย่างไรแบบนี้เนาะ อ๋อ แล้วจะประชุมยังไงคะ ต้องเจอกี่คนเนี่ย อย่างเงี้ยเนาะ นะ ฝึกสะท้อนความเห็นใจนะ อ่ะ เอ๊ะ เมื่อวาน เมื่อวานนี้ฝนตกหนักเลย เมื่อวานถึงบ้านกี่โมงคะ เนี่ย วันนี้เจอ เจอคนในห้องประชุมนะ ก็อาจจะเริ่มคุยเรื่องนี้ได้นะคะ ฝึกสะท้อนความเห็นใจ เมื่อวาน เมื่อวานถึงบ้านดึกไหมคะ อ่า วันนี้มีกี่ประชุมคะเนี่ย นี่ประชุมแต่เช้าเลย ทานข้าวเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ทานกาแฟเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเนาะ อันนี้ก็คือแบบฝึกหัดที่สามนะคะ ฝึกสะท้อนความเห็นใจนะคะ อย่างที่บอกไป empathy เป็นส่วนประกอบสำคัญนะคะของ Effective Communication เพราะฉะนั้นถ้าฝึกอยู่เรื่อยๆนะ เวลาที่เราจะเริ่มในการสื่อสารนะ ก่อนที่เราจะ empathy เขาอะ เราก็จะเริ่ม empathy จริงๆด้วย ในการที่เราจะดูด้วยว่า เอ๊ะ นี่มันใช่เวลาเหมาะสมที่เขาเอ่อสะดวกที่จะฟังเราด้วยหรือเปล่านั่นเองนะคะ อืม อันนี้ก็คือเป็น แบบฝึกหัดข้อที่สามนะคะ ต่อมาแบบฝึกหัดข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่ อันนี้จะเริ่มขยายออกมาแล้วนะ เริ่มขยายออกมาเป็นเรื่องของภาษากายนะคะ ภาษากายนะคะ วันนี้ลองฝึกเรื่องนี้กันดีกว่า ฝึกภาษากายที่ทำให้คู่สนทนารู้ว่าใส่ใจนะคะ อืม เช่นนะ สบตานะคะ สบตา พยักหน้า โอ้ กำลังตั้งใจฟังอยู่เป็น active listening นะ ฉันไม่วอกแวกไปไหนนะ ฉันมองแล้วก็พยักหน้า หรือเป็นเรื่องของภาษากายเชิงเปิดนะ ภาษากายเชิงเปิดเป็นยังไง อ่า เห็นหน้ากันหน่อยดีกว่า <laughs> อ่ะ เอาสบตาก่อน ถ้าสมมุติเป็นการ meeting แบบที่อยู่ในห้องประชุมโดยทั่วไปนะ อ่ะ อันนี้ง่ายเลย เพราะว่าเราได้เจอ face to face ใช่ไหมคะ บางคนอาจจะไม่ comfortable ในการสบตาเป้ง ขนาดนี้ตาแข็งขนาดนี้ ไม่ ไม่ใช่แบบจ้องตาไม่กระพริบนะ ก็คือมองตาเนี่ยแหละ แต่บางคนถ้าไม่สะดวกในการมองตาเจ้ามีทริคก็คือบางทีเราอาจจะมองที่แถวแถวคิ้วเขาอย่างเงี้ยนะ มองแถวแถวคิ้ว หรือว่ามองระหว่างคิ้วเนี่ย ก็ใกล้เคียงกับการมองไปที่ตานะ บางคนมองตาแล้วเขินอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อันนี้ อันนี้อาจจะเป็นทริคได้ แล้วก็การสบตาไม่ใช่มองไม่ละสายตาขนาดนั้น ก็คือมองเป็นระยะ เช่นแบบ อ่ะ เราอาจจะมีจังหวะก้มจดนะคะ แล้วก็กลับไปมองที่ตา หรือบางทีก็อาจจะกลับไปมองที่ตัว presentation ที่เขาเปิดโน้ตบุ๊กให้ดูเนาะ อ่ะ แล้วก็หันกลับมาฟัง เวลาที่เขาเน้นน้ำเสียงบางอย่าง อ่ะ เราหันกลับมาแบบเนี้ย อันนี้คือการใช้ eye direction ก็คือการต่อ เอ่อ eye contact ขอโทษค่ะ ใช้ eye contact นะคะ ในการมองตาเขาว่าเรากำลังตั้งใจฟังเขานะ แล้วก็เรื่องของการพยักหน้านะ พยักหน้า อืม นะ เป็นระยะบ้างอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำให้เขารู้สึกว่า โอ้ เราคล้อยตามบางอย่างใช่ไหม แต่ไม่ใช่พยักไปเรื่อยเนาะ พยักไปเรื่อย มองไปมองมาหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ แต่ว่าเรื่องไหนก็ตามที่เรารู้สึกว่า ก็จริง หรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็พยักหน้าได้ หรือ อ่า อาจจะบอกว่า โอ้ จริงเหมือนกันเนาะ หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะคะ เรา pay attention เราสนใจเขาอยู่นะคะ ภาษากายเชิงเปิด อ่ะ ภาษากายเชิงเปิดเป็นยังไงนะคะ ภาษากายเชิงเปิดนะ อย่างเช่น เวลาเราตั้งใจฟังเขา เราก็มอง แล้วเราก็ใช้ body language ที่เป็นเชิงเปิดแบบนี้นะคะ ลองคิดดูถ้าสมมติเราคุยกับเขาแล้วเราก็กอดอกคุย จริงๆการกอดอกนะคะ หรือว่าการไขว่ห้างนะ ถ้า ถ้าเผื่อนั่งพอดีตอนนี้ไม่ ไม่อยู่ในจุดที่จะมองเห็นขาโจ้ใช่ไหม คือการไขว่ห้างนะ การปิดขากลับเข้ามาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นภาษากายเชิงปิด แต่สำหรับคุณผู้หญิงก็อาจจะเป็นเรื่องของการ การนั่งที่ดูสุภาพใช่ไหมคะ แต่ว่าระหว่างการนั่งไขว่ห้างแล้วบิด บิดตัวปิดแบบเนี้ย หรือการนั่งไขว่ห้างแต่ยังอยู่ใน โพสิชัน ที่ตรงแบบนี้นะคะ ก็เป็นภาษากายเชิงปิดเชิงเปิดที่แตกต่างกัน แต่เรื่องของการกอดอกเนี่ย อันนี้ก็เป็นภาษากายเชิงปิด มันจะเป็นแสดงถึงการปิดกั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือการเท้าคาง เท้าคางในบางบริบทเนี่ยเหมือนกับ อืม น่าสนใจ ตั้งใจฟัง แต่ถ้าเท้าคางแบบ หรอ หรืออะไรเงี้ย เป็นก็เป็นภาษากายในเชิง เนกาทีฟ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ อะไรแบบนี้ก็คือฝึกอยู่เรื่อยๆว่าวันนี้เราได้ใช้ภาษากายเชิงเปิดแล้วหรือยังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือนะคะ การกอดอก การไขว้ขา การบิดตัวนะคะ แบบเนี้ยลองฝึกเรื่อยๆนะคะ ภาษากายเชิงเปิดเนี่ยมีประโยชน์ยังไงนะคะ ก็กลับไปที่เรื่องของ อ่า psychological safety นะคะ ก็คือการสร้างพื้นที่ปลอดภัย เวลาที่เราคุยกับใคร แล้วเรารู้สึกว่าเขามีอะไรซ่อนอยู่ตลอดเวลา หรือว่า เอ๊ะ เขาปิดกั้นอะไรบางอย่างตลอดเวลาเนี่ย เวลาที่เขาอธิบายเรา เขาก็อาจจะยังไม่ทันได้อธิบายได้ถึงเรื่อง หรือยังไม่ได้อธิบายไปจนถึงผลอย่างที่เขาคาดหวัง เป็นเพราะเราดูปิดกั้นไปซะก่อนแบบนั้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น practice ที่น่าสนุกนะ ที่วันนี้น่าจะไปลองฝึกกันดูนะคะ มาค่ะ ต่อมาการฝึก exercise ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายของการฝึก exercise ในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการฝึกใช้โทนเสียงนั่นเองนะคะ การฝึกใช้โทนเสียงอันนี้สนุก ก็คือ exercise นี้จะบอกว่าฝึกใช้โทนเสียงที่แตกต่างกันในการสนทนาประโยคเดียวกัน หมายความว่ายังไง อ่า ต้องบอกเลยว่าการฝึกการใช้โทนเสียงเนี่ย โจ้เบสิกง่ายๆเลยนะ วันนี้ก็ลองทำได้นะคะ โจ้จะชอบอ่านป้ายค่ะ อ่านป้ายหรืออะไรก็ตามที่เจอตอนนี้นะคะ อย่างตอนนี้ถ้าโจ้มองไปที่กองหนังสือก็จะเป็น The Hard Things About Hard Things อย่างเงี้ย อ่ะ เป็นชื่อหนังสือใช่ไหม The Hard Thing About Hard Things อันนี้โทนเสียงที่หนึ่ง โทนเสียงปกติทั่วไปใช่ไหม อ่า ไหนลองพูดให้มันดูเศร้าสิ The hard thing about hard things อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ใช่ไหม นี่ก็เริ่ม เริ่มฝึกเปล่งเสียงแบบนั้น ใช้น้ำเสียงนี้สำหรับบอกว่า โอ้ น่าสงสารจังเลย หรืออะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม หรือถ้าบอกว่า อ่ะ ลองพูดประโยคนี้แบบตื่นเต้นสิ อยากให้เขาสนใจเรา The hard thing about hard things อย่างเงี้ย เนี่ย ด้วยประโยคเดียวกัน แล้วลองเป็นโจทย์ให้ตัวเราเองอะค่ะว่าเราอยากจะสื่อสารด้วยโทนเสียงแบบที่คาดหวังให้คนที่ฟัง message เนี้ยมีความรู้สึกอย่างไร แล้วเราลองปรับไปเรื่อยๆแบบเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นประโยชน์ในการที่เราจะต้องสื่อสารในครั้งต่อๆไปว่าเราก็จะรู้แล้วว่าเราอยากจะใช้น้ำเสียงแบบไหน ระดับเสียงแบบไหนในการสื่อสารนั่นเองนะคะ อ่ะ มาทวนกันอีกสักครั้งนะคะ เอ่อ เรื่องของตัว Effective Communication มี ห้า exercise นะคะ ให้ไปลองทำดูนะ อย่างแรกเลยก็คือฝึกตั้ง objective ของการสื่อสารนะคะ ด้วยการตั้ง topic เช่นให้นิยามของวันนี้นะ วันนี้จะสอนเรื่องอะไร วันนี้จะมี meeting อะไร วันนี้เป็น meeting แห่งการเผชิญหน้าอะไรก็ว่าไปนะคะ exercise ที่สองนะคะ ฝึกจับประเด็นหลัก สรุปสิ่งที่คนพูดคุยให้ได้ในประโยคเดียวนะคะ อย่างที่สามนะ ฝึกสะท้อนความเห็นใจนะคะ ด้วยการเพิ่มประโยค empathic ในการสนทนา ฉันเข้าใจเธอเลย เออ เมื่อวานนี้มันก็คงแย่จริงๆ โอ้ นี่เก่งเลยนะเนี่ย ทำได้อย่างนี้ก็ต้องภูมิใจแน่ๆเลยนะ หรือ exercise ที่สี่นะคะ ฝึกภาษากายที่ทำให้คู่สนทนารู้ว่าใส่ใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสบตา การพยักหน้านะคะ ภาษากายเชิงเปิด แล้วก็แบบฝึกหัดสุดท้ายนะคะ ฝึกใช้โทนเสียงที่แตกต่างกันในการสนทนาประโยคเดียวกันนั่นเองค่ะ อืม วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ได้เข้าใจแล้วเนาะว่า Effective Communication คือการสื่อสารที่ได้ทั้งเรื่องแล้วก็ได้ทั้งผลนะคะ ซึ่งการสื่อสารแบบ Effective Communication นี้นะคะ พื้นฐานหลักเลยนะ คือเราจะต้อง empathy นะคะ ก็คือเอ่อมีความเข้าใจในคนที่เรากำลังจะส่งสารไปหาเขานะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยอยู่ในภาวะที่พร้อมนะคะ แล้วก็มีเช็คลิสต์นะคะ ที่เราควรจะต้องทบทวนก่อนที่จะสื่อสารทุกครั้งนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าเรื่องที่เรากำลังจะสื่อไปเนี่ยมันดีจริงใช่ไหม มันเหมาะใช่ไหม มันควรที่จะพูดใช่หรือเปล่านะ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยว่าเราก็ควรทบทวนด้วยนะคะว่าเรื่องที่เราจะสื่อสารเนี่ยคือเรื่องอะไรนะคะ มี benefit อะไรนะคะ เราคาดหวังอะไรจากการสื่อสารนี้ และเวลานี้ใช่เวลาที่เหมาะสมกับการสื่อสารไปถึงคนที่เรากำลังจะสื่อสารด้วยหรือเปล่านั่นเองนะคะ เอาล่ะ วันนี้น่าจะได้แนวทางนะคะ ไปสื่อสารกับคนรอบข้างนะคะ เพราะว่าการสื่อสารเนี่ยถือเป็นเรื่องหลักในชีวิตประจำวันเลยนะคะ นอกเหนือจากเรื่องของการอุปโภคบริโภคทั่วไปนะคะ เราเป็นทั้งคนรับสารแล้วก็คนส่งสาร ไม่ว่าจะเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันโดยทั่วไปนะคะ หรือว่าจะใช้ชีวิตในเรื่องของการทำงานนะคะ ก็ขอให้การสื่อสารนี้ทำให้คุณมีประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้น แล้วก็รักษา relationship หรือความสัมพันธ์กับคนรอบตัวได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าชอบใจเนื้อหาแบบนี้นะคะ แปดโมงเช้าวันพุธหน้ามาพบกันอีกเนาะ ส่วนเนื้อหาจะเป็นเรื่องอะไรอดใจรอติดตามนะคะ โจ้จะมาไลฟ์แบบนี้นะ ผ่านรายการ The Organice นะคะ ในช่องทาง YouTube และ Facebook ของ Creative Talk นะคะ กดติดตามกันไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดเนื้อหาดีๆจาก Creative Talk นะคะ ต้องบอกเลยว่านอกเหนือจากรายการ The Organice นะคะ เรายังมีรายการอื่นๆอีกนะ ของ Creative Talk นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Morning Call นะคะ หรือว่ารายการคุยเก่งนะ อ่า รายการคุยเก่งนี่ก็จะเป็นรายการของพี่เก่งสิทธิพงศ์นะคะ ที่จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อการอัปเดตสถานการณ์ต่างๆ เทคโนโลยีต่างๆ ที่ เอ่อ คนทำธุรกิจในเชิง creative เนี่ยควรที่จะรู้ไว้ให้ทันโลกนั่นเองนะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกช่องทางเลยนะคะ ที่ เอ่อ ทักทายกันมานะคะ สำหรับใครที่ดูไลฟ์กันอยู่ในตอนนี้นะคะ เอ่อ มีสรุปของทีมงาน Creative Talk แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีเป็น Article เป็นบทความอะไรติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ โจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ